Hello，大家好，你好 สวัสดีนะครับน้องๆอนุบาลสามพบกันกับเหล่าซือตั้มอีกครั้งนะครับในปีนี้เนาะอ่าวันนี้นะครับเหล่าซือตั้มก็จะมีพินยินที่เป็นพยัญชนะกับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับเรื่องคนนะครับให้น้องๆได้เรียนรู้กันเรามาลองทบทวนแล้วก็ฝึกไปกับพร้อมๆกับกับกับเหล่าซือตั้มนะ好大家我们来看这是什么波波波坡坡坡摸摸摸佛佛佛的的的特特特呢呢呢了了了。好了，大家把书打开เปิดหนังสือนะครับไปหน้าที่ห้านะหน้าที่ห้าจะมีพินยินแบบนี้อยู่นะครับเด็กๆครับเมื่อกี้เราซื้อตามออกเสียงให้ฟังแล้วเด็กๆจำเสียงไหนได้บ้างครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาลงทบทวนอีกรอบนึงนะครับเด็กๆจะได้ ฝึกนะครับแล้วก็จำในเสียงที่ตัวเองนั้นลืมไปแล้วเนาะเราเคยเรียนไปตอนอนุบาลสองแล้วใช่ไหมครับ好大家再来一遍波波好坡坡摸摸佛佛的的特特呢呢了了啊，好了，大家，老师老师问你们，问แปลว่าถามนะครับ老师问你们这是什么？对了，波。这是什么？对了，坡。还有这是什么？对了，摸，非常好。那这是什么？对了，佛。还有下一个是什么呢？的，对了，非常好。下一个呢？这个是什么呢？对了，特是吗？还有这个呢？大声说，พูดดังๆหน่อยครับ大声说呢，对了，非常棒。还有下一个呢？这是什么？了，非常好，了是吗？好，นักเรียนครับเหล่าซือตั้มมีคนมาให้รู้จักด้วยเยอะแยะมากมายเลยอ่ามาดูสิว่าเหล่าซือตั้มมีใครมาให้นักเรียนรู้จักบ้างนะอ่า第一个人คนแรกนะครับ学生学生学生对了，这是学生แปลว่านักเรียนใช่ไหมครับ还有呢老师老师这是老师这是老师学生老师学生老师学生老师是吗？好，那老师问你们老师ถามนะครับ问แปลว่าถามนะ老师问你们这是什么呢？对了，学生，这是什么呢？老师对了，非常好เก่งมากเลยครับอ่ะ老师ขออนุญาตเพิ่มอีกสองคำศัพท์นะครับ大家看老师医生医生คุณหมอนะครับ医生护士护士พยาบาลนะครับ医生护士医生护士医生护士对了，非常好。老师问你们问แปลว่าถามใช่ไหมครับ这是什么医生对了，非常好。这是什么护士对了，很好啊。那我们重新复习，第一个是什么呢？学生老师医生护士好，非常棒。老师还要添加两个生词，老师จะเพิ่มอีกสองคำศัพท์นะครับ警察警察这是警察警察แปลว่าตำรวจใช่ไหมครับ消防员消防员消防员ก็คือนักดับเพลิงใช่ไหมครับ消防员警察消防员警察消防员警察消防员对了，非常好。那老师问你们问好，大家这是什么？警察，对，非常好。这是什么？消防员，非常棒，เก่งมากเลยครับอ่ะ好，我们再次复习，这是什么？学生很好，老师对了，医生很好，护士然后警察消防员非常棒อ่าเก่งมากเราจำเสียงได้แล้วใช่ไหมครับคราวนี้เด็กๆครับ ภาษาจีนเนี่ยไม่ได้มีแค่เสียงนะมันยังมีตัวอักษรอีกนะครับเดี๋ยวเราจะเขียนให้เด็กๆดูนะครับว่าตัวอักษรเนี่ยเขียนอย่างไรเด็กๆลองเปิดหนังสือไปหน้าที่เก้านะครับหน้าที่เก้าจะมีคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องของอาชีพอยู่ใช่ไหมเด็กๆเรามาลองจำพร้อมๆกันนะครับว่าตัวอักษรเนี่ยมันเป็นอย่างไรเนาะอ่ามาดูคำแรกนะครับ学生แปลว่านักเรียนใช่ไหมครับ学生好大家เด็กๆครับดูตรงนี้นะเด็กๆเห็นไหมเอ่ยมีคนกำลังเป็นไงครับมีคนกำลัง นั่งกางแขนอยู่ใช่ไหมอ่านั่งกางแขนอยู่ แล้วเป็นไงครับมีผมขึ้นมาสามเส้นถ้าเมื่อไหร่เด็กๆเห็นผมสามเส้นแบบนี้นะครับเด็กๆต้องรู้ทันทีว่ามันคืออะไรเอ่ย学生ใช่ไหม学生好的下一个呢老师老师แปลว่าคุณครูใช่ไหมครับเด็กๆครับตรงนี้老师อ่าคุณครูกำลังถือถือไม้อยู่หนึ่งอันยาวๆเห็นไหมครับอ่าเด็กๆครับถ้าเด็กๆเห็นไม้ยาวๆแบบนี้เด็กๆต้องรู้เลยว่าคนนั้นคือใครเอ่ย老师老师好的下一个呢คนถัดไปนะครับ医生แปลว่าคุณหมอใช่ไหมครับเด็กๆเด็กๆดูตรงนี้นะมันมีห้องสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับแล้วมีเด็กคนหนึ่งอยู่ข้างในห้องด้วยนะครับเห็นไหมเด็กคนนี้กำลังวิ่งเล่นอยู่เลยอ่า จริงๆแล้วเขาเขาไม่สบายนะครับแต่เป็นไงเขามีแรงที่จะวิ่งเล่นใช่ไหมคุณหมอก็เลยเป็นไงครับคุณหมอก็เลยต้องเดินมาดูสักหน่อยหนึ่งว่าเอ๊ะคนป่วยทำไมวิ่งเล่นในห้องได้นะนะครับอ่าทีนี้คุณหมอเดินมาถึงแล้วเป็นยังไงเอ่ยคุณหมอก็เลยยื่นสายตรวจนะครับสายตรวจมาหาเด็กคนนี้เห็นไหมคุณหมอกำลังยื่นมือแล้วก็พร้อมด้วยสายตรวจมาตรวจซิว่าเด็กคนนี้มีอาการเป็นอย่างไรทำไมถึงวิ่งไม่ยอมหยุดเลยใช่ไหมครับอีเชิงถ้าเด็กๆเห็นห้องสี่เหลี่ยมและเด็กคนนี้แล้วก็มีคุณหมอกำลังยื่นมือแบบนี้ต้องรู้ทันทีว่ามันคืออีเชิงแปลว่าคุณหมอนะครับ หาเด็กๆครับ护士แปลว่าพยาบาลใช่ไหมครับอ่ามาดูที่พยาบาลนะครับเด็กๆเคยเห็นหมวกของพยาบาลไหมเอ่ยนะครับหมวกของพยาบาลจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงกลางหมวกใช่ไหมครับอ่าเด็กๆดูตรงนี้นะเห็นไหมครับมันมีเหมือนเกือบเครื่องหมายบวกเลยนะถ้าเราซื้อวาดโค้งๆหรือเด็กๆลองวาดโค้งๆดูนะครับมันก็จะเป็นรูปหมวกอยู่ข้างบนใช่ไหมครับมันก็จะเป็นรูปหมวกแบบนี้นะครับอ่าและมีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงกลางถ้าเมื่อไรเห็นนักเรียนเห็นคำเห็นเครื่องหมายบวกลักษณะแบบนี้นะครับเด็กๆต้องรู้ทันทีว่าคำนี้คืออะไรเอ่ย护士ที่แปลว่าพยาบาลใช่ไหมครับ非常棒还有下一个呢警察จิงฉาแปลว่าตำรวจใช่ไหมครับจิงฉาเด็กๆครับอ่าเด็กๆมาลองดูคำว่าจิงฉานะครับจิงฉาเนี่ยเมื่อเราไปโรงพักใช่ไหมหรือสถานีตำรวจใช่ไหมครับเด็กๆก็จะต้องเป็นไงเดินขึ้นบันไดขึ้นไปเพื่อจะไปหาตำรวจใช่ไหมลูกอ่าเพราะฉะนั้นเด็กๆดูตรงนี้นะเห็นไหมมีบันไดหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ขั้นห้าขั้นเราจะต้องเดินขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถึงจะไปถึงตำรวจได้ใช่ไหมครับอ่าถ้าเด็กๆเห็นบันไดแบบนี้เด็กๆต้องรู้นะว่ามันคือจิงฉาแปลว่าตำรวจนะครับ好，下一个呢？下一个是什么？พนักงานดับเพลิงใช่ไหมครับ消防员消防员เด็กๆดูตรงนี้นะครับอ่าเด็กๆเห็นคนข้างหลังไหมเอ่ยมีอยู่หนึ่งคนใช่ไหมครับคนนี้ทำหน้าที่อะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะอ่ามีหัวคนแขนคนแล้วก็ ขาหรือเท้าใช่ไหมครับเด็กๆครับมาดูตรงนี้นะเด็กๆเห็นตรงนี้ไหมเอ่ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับตึกสูงๆใช่ไหมครับอ่ามีห้องเป็นชั้นเป็นชั้นด้วยทีนี้เด็กๆเห็นคนกำลังยืนยกแขนไหมเอ่ยเพราะว่าเขาคือผู้ประสบภัยหรือเขาเขาโดนอ่าได้ได้รับความลำบากใช่ไหมครับต้องให้คนอื่นมาช่วยเหลือใช่ไหมอ่าเด็กๆดูนะเขากำลังยืนยืนใช่ไหมครับแล้วก็ยกมือมาสองข้างเพราะว่าเขาคือเด็กคนหนึ่งที่ติดอยู่ข้างบนตึกนะครับทำไมถึงติดอยู่ข้างบนตึกเพราะตรงนี้เนี่ยมีไฟกำลังลุกอยู่อ้าวแสดงว่าตึกนี้มันไฟไหม้ใช่ไหมนะครับแล้วคนคนนี้ก็ต้องเป็นไงวิ่งมาช่วยหน้าที่ของคนนี้คือวิ่งมาช่วยใช่ไหมครับก็คือพนักงานดับเพลิงนั่นเองเด็กๆเมื่อไหร่ที่เห็นตึกและมีไฟไหม้แบบนี้เด็กๆต้องรู้ทันทีว่านี่คือหน้าที่ของใครนะ消防员消防员好的เด็กๆครับอ่ะ คราวนี้นะครับ老师ตั้มขออนุญาตถามเด็กๆแล้วนะ老师问你们这是什么啊什么生词呢学生对了非常棒เก่งมากเลยครับ还有这是什么老师对了非常好下一个呢是什么呢医生非常棒还有呢护士非常好那这个呢警察是吗对了还有这个消防员对了很好อ่า大家งั้นนะครับในเมื่อเด็กๆจำตัวอักษรได้แล้วใช่ไหมครับ老师จะให้เด็กๆพูดเป็นภาษาไทยนะเดี๋ยวเราซื้อพูดเป็นภาษาจีนนะครับ好คำแรกนะครับ学生นักเรียนถูกต้องเลยครับ老师อ่าคุณครูใช่ไหมครับ非常棒消防员พนักงานดับเพลิง非常好医生คุณหมอ对了护士พยาบาลใช่ไหมครับ非常棒还有警察อ่าตำรวจ对了非常好เก่งมากๆเลยใช่ไหมครับอ่า好大家今天的课呢老师先上到这里了วันนี้เราเรียนถึงแค่นี้นะเด็กๆกลับไปทบทวนเยอะๆนะครับนะแล้วก็เด็กๆครับวันนี้เราจะตั้มมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำด้วยนะครับหน้าสิบสามนะครับให้เราโยงเส้นจากคนไปหารถนะครับหน้าสิบสี่ให้เราโยงเส้นจากคนไปหาตัวอักษรจีนนะครับและหน้าสิบห้านะครับก็คือเด็กๆลากเส้นตามจุดนะครับอ่ามันจะเกิดเป็นรูปรถโรงเรียนใช่ไหมครับและเด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามนะครับวันนี้เราจะตั้มให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดทั้งหมดสามหน้านะอ่า好了再见啦拜拜。